อ่าโอเค โย่ผม Gin นะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่นะฮะหน้าของ YouTube ไม่ใช่ดิหน้าของ Home นะฮะ ก็พอดีว่ามีคนเนี่ยถามผมมานะผมว่าเปิดสร้างรายได้ยังไงนะฮะ ก็มาวันนี้ผมจะมาสอนการเปิดสร้างรายได้นะครับผม ซึ่งการที่จะเปิดสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ยคุณต้องมีคุณคุณสมบัติก่อนนะฮะ หรือคือคุณต้องเป็น partner กับ YouTube นะครับผมหรือว่าต้องมี partner นะฮะ ก็ partner เนี่ยก็มีอยู่มากมายนะครับผมก็ไปสมัครเอาแล้วกันนะฮะทั้งนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ว่า ผมจะอยู่ผมอยู่เนี่ยผมเนี่ยอยู่สังกัดของ Online Station นะครับผมเอ้ยออน OS Caster นะฮะ โอเคผมอยู่กับ OS Caster นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ของสมัครกับ ให้ลิงก์สมัครของค่าย OS ไว้ด้านล่างนะครับผมนะส่วนค่ายอื่นๆเนี่ยก็ไปหาเอาเองนะฮะ ผมว่านะสังกัดที่เข้าง่ายเอ้ยสังกัดที่น่าเชื่อใจสุดในประเทศไทยเนี่ยก็มีแค่ OS แหละฮะ เพราะแบบ คือ OS เนี่ยมันเป็นภาษาไทยไงฮะมันทำได้ง่ายนะครับผม นะ ก็นะก็แถมนะคือแบบดีอะเออ OS คือดีฮะอวยอวยแบบสุดๆแต่ตอนเนี้ย ก็นะฮะวิธีการเปิดสร้างรายได้เนี่ยคุณต้องไปสมัครกับ partner ผมยืนยัน partner ให้เสร็จสิ้นนะฮะ ก็ยืนยัน partner เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณเนี่ย โหลดนะครับผม สตูดิโอนะฮะ ของเนี่ยดาวน์โหลดของสตูดิโอเนี่ยเห็นไหม นี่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 ม้วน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 กลมๆอยู่เนี่ยนะก็เข้าไปนะครับผม อ่าเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าของ YouTube Studio นะฮะก็รอไป อ่าฮะ รอไปเสร็จเนี่ยครับผมมันก็ขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผมไม่ต้องไปตกใจว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็นะก็เข้าไปนะครับผมนะให้เข้าไปที่คลิปวิดีโอของตัวเองนะครับผม อ่า โอเคเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็กดคำว่ากดกดไอ้ตรงด้านบนอ่ะด้านบนนะครับผมจะมี เอ่อจะมีรูปรูปรูปแบบรูปรูปดินสออ่ะรูปรูปดินสอนะฮะด้านบนนะข้างๆกับกดแชร์กับรูป YouTube ด้านบนน่ะ นี่ฮะ นี่นะครับผม เห็นไหมนี่นี่ผมกดค้างอยู่เห็นไหมก็กดเข้าไปนะครับผม อ่ากดเข้าไปเสร็จเนี่ยเราก็จะไอแอปเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราจะสามารถที่จะตั้งชื่อคลิป บวกกับใส่คำอธิบายแล้วก็ใส่ทุกอย่างง่ายนะครับผมไม่ต้องไปเข้าเบราว์เซอร์นะฮะ ซึ่งมันดีมากนะครับผมแต่ข้อเสียคือไม่สามารถใส่ปกได้นะครับผม ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยสักวันเนี่ยมันต้องทำได้นะฮะ ก็กดไปที่สร้างรายได้นะครับผมการสร้างรายได้นะฮะ บางคนอาจจะไม่เจอนะครับผมบางคนอาจจะไม่มีนะก็ให้ไปสมัคร partner ยืนยัน partner ให้เสร็จนะครับผม อ่า แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผม เนี่ย นโยบายการใช้งานนะครับผม เลือกนะครับผม เลือกนโยบายการใช้งานนะครับผม อ่า จะมีตัว B L C K นะครับผม I N A L นะครับผม แล้วก็ M O N อะไรนะ มีสามตัวเลือกให้เลือกนะครับผม ให้เลือกตรงกลางนะครับผม อ่า ให้เลือกลงไปเลยนะครับผม ก็จะมีนี่มานะฮะ ก็ติ๊กไปให้หมดนะครับผม ถ้าเกิดช่องคุณเนี่ย ช่องคุณเนี่ยมี subscribe เนี่ยน้อยเกินนะ ถ้าเกิดน้อยอ่ะ น้อยๆอ่ะ คนดูน้อยนะครับผม ไม่แนะนำให้ติ๊กหมดนะ เพราะถ้าเกิดคุณติ๊กหมดเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวคนดูจะหายนะครับผม แนะนำว่าถ้าเกิดคุณดูไม่เยอะพอเนี่ย ผมว่าอย่าติ๊กหมดเลยดีกว่านะ ให้เหลือไว้สองอันแหละดีแล้วนะครับผม นะ ถ้าเกิดคลิปคุณเนี่ย sub ไม่ค่อยเยอะเนี่ย คนดูไม่ค่อยเยอะเนี่ย เจอโฆษณารัวๆเนี่ย ก็ไม่ ก็ ก็ ก็ไม่สนใจนะฮะ เออ นะ ก็นะ สำหรับคนที่มี subscribe เยอะพอที่แบบ โอ๊ย คนดูกูเยอะพออ่ะ เออ ก็ติ๊กไปให้หมดเลยนะครับผม นะ เออ ก็ติ๊กไปให้หมดเลยนะครับผมนะ ค่อยกดบันทึกด้านบนนะเห็นไหม บันทึกด้านบนนะครับผม อ่า วาดนะครับผม นี่ กดตรงนี้นะครับผม นะ ลายมือเหี้ยมากนะครับผม ขอบคุณนะ โอเคนะครับผม ก็ อันนี้เอาวาดออกนะครับผม กดคำว่าบันทึกนะครับผม มันก็จะบันทึกให้เสร็จนะฮะ แล้วก็ยก ตอนนี้เนี่ย สมมุติว่าผมยก สมมุติ เอ้ย สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะ ก็กดยกเลิกไปครับผม อ่า สมมติว่าผมทำเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ มันก็จะเป็นรูปโลกนะฮะ รูปโลก แล้วก็ แล้วก็จะมีตัวอักษรเป็นรูปตาเงินนะ สีเขียวๆอ่ะ ก็แปลว่าสร้างรายได้ได้นะฮะ ก็นะ อ้อ ผมลืมบอกอีกทีหนึ่ง วิธีการปล่อยคลิปนะครับผม สมมติเนี่ยคุณอัปโหลดคลิปใน YouTube เนี่ย มันเป็นแบบส่วนตัวอยู่ใช่ไหม ก็มาที่ส่วนตัวนะครับผม นี่ ความเป็นส่วนตัว เลือกเอาเลยนะผมว่าจะสาธารณะ สาธารณะนะครับผม คือให้คนอื่นดูได้หมดนะฮะ ไม่แสดงนี่คือแบบ เฉพาะคนที่มีลิงก์เท่านั้นนะที่ดูได้ ส่วนตัวนี่คือดูคนเดียวนะครับผม นี่ก็สามารถที่จะใส่แบบ playlist ได้นะครับผมนะ ง่ายมากนะครับผม อ่าฮะ อ่า อ่า โอเค บอกอีกกรณีหนึ่งนะครับผม สมมุติถ้าเกิดคุณสร้าง เอ่อ สร้างอะไรวะ สร้างแบบ เอ่อ มี partner เรียบร้อยแล้ว ทำคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างยืนยันหมดแล้ว แต่ว่ามันสร้างรายได้ไม่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นเพราะว่าคลิปของคุณเนี่ยติดลิขสิทธิ์นะครับผม ถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะขึ้นตาสัญลักษณ์เป็น เป็นรูปตัว S นะครับผม เป็นรูปเหมือนเนี่ย รูป รูป เอ่อ รูปเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู รูปเนี่ย รูปแบบเนี้ยนะฮะ แต่ว่าเป็นสีขาวนะครับผม เป็นสีขาวแล้วก็มีตัวขีดนะ ตัวขีดอ่ะ เออ ตัวขีด ตัวขีดตรง ตรงกลางของ ของ ของไอตัว S อ่ะ เห็นไหม ตัวของตาเงินนะฮะ ก็แปลว่าคลิปของคุณติดลิขสิทธิ์นะครับผม ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะฮะ ก็นะครับผมก็จะสร้างรายได้ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะติดลิขสิทธิ์จากเสียงเพลงนะฮะ เสียงเพลงเกมเนี่ย ก็วิธีการดูว่าติดลิขสิทธิ์ยังไงเนี่ยก็ไปดูเอ่อไปเข้าเบราว์เซอร์นะ กดไปที่เอ่อช่องของตัวเองนะครับผม นะ หน้า home อ่ะไอ้ตรงตรงแบบตรงไอ้นั่นอ่ะ ตรงหน้าจัดการของช่องของตัวเองอ่ะ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะผม แล้วก็มันจะมีตัวเลือกด้านด้านซ้ายนะฮะว่าคลิปที่มีติดลิขสิทธิ์นะฮะก็กดไปดูนะว่าติดตรงไหนนะฮะก็ไปแก้เอาเองนะครับผม อ่า ก็แค่นี้แหละนะง่ายๆนะครับผม เออ ง่ายมากนะ ก็ถามว่าได้เงินจาก YouTube ไหมเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ บอกเลยทำเอาขำๆนะครับผม นะอย่าหวังอะไรมากกับ YouTube นะครับผม เพราะแบบเราเนี่ยเป็น sub แบบ sub แบบพันสองพันนะครับผม ไม่ใช่ sub เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะฮะ ก็อย่าหวังอะไรกับมันมากนะครับผมทำเอาความสนุกดีกว่านะฮะ อือฮึทำเอาสนุกนะครับผม อย่าหวังกับเงินอะไรมากมายนะฮะ เออ โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอ๋อสำหรับคนที่ไม่มี partner เนี่ยก็อย่าลืม Online Station นะ เอ้ย ไม่ใช่ On os Caster นะครับผม โอเค เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เอ้ยแหละทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม โอเค bye
อ่า ขอบคุณมากที่ยังติดตามกันมานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะ บายจ้า
Amazing.